สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม UFC Mobile นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Fighting เกมแนวต่อสู้เตะต่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิด beta นะครับบน store ไทยให้เราได้ลองเล่นกัน ใครที่ชอบเกมแนวประมาณนี้นะครับ ก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับผมซึ่งก็เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ ว่าตอนนี้เรามีตัวละครตัวไหนบ้างยังไงบ้างนะครับ อันนี้ผมลองเล่นมานิดนึงนะครับ ก็ระบบบางอันเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดนะครับเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้นะฮะระบบการ training gym อะไรพวกนี้นะครับยังไม่เปิดนะจะเปิดตอนเลเวล3นะครับแล้วก็มีอันนี้ครับ head to head นะครับเนี่ย vs นะครับจะเปิดตอนเลเวล7นะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับผมเนี่ย ยังจะเปิดอีกทีนะครับตอนเลเวล5นะครับเป็นกิลนะครับผมที่มันเปิดอยู่นะตอนนี้ก็คือเป็น เนี่ยครับร้านขายของนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมเป็นหน้าเมนูหลักที่จะให้เราเข้าไปลองเล่นลองเคลียร์ด่านกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับค่อยมาดูเมนูที่มันมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะตอนนี้นะครับผมอ่ะมากดเข้ามาครับก็กด go to clear ตรงนี้ครับผม มันใช้เราเคลียร์ไปตามด่านนะครับก็มี tier 1 tier 2 tier 3 tier 4อะไรไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้มากดเข้ามาเลยครับผม ระบบการต่อสู้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับถ้าเล่นในโทรศัพท์ก็แบบกด2มือได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมจะกดเป็นมือเดียวนะครับเพราะว่าผมเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับ มาแล้วครับจัดไป นี่ฮะกราฟิกก็ถือว่าโอเคเลยนะมา งัดครับจัดไป นี่เข้ามาปุ๊บต่อยเลยต่อยเลยสังเกตว่าด้านซ้ายขวาเนี่ยนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีพวก จะเรียกว่าเป็น skill ก็ได้นะครับผม มันจะเก็บเกจขึ้นเรื่อยๆนะครับให้เราแบบใช้ได้เห็นไหมฮะมันจะมีแบบต่อยวืดต่อยอะไรด้วยนะ เนี่ยอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า skill ท่าไม้ตายนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมตายนะครับผม จัดไป ทีบนี่นะมาใช้ท่าไม้ตายหน่อย นี่ใช้ท่านี้ครับอุ้ยไม่โดนโดนอยู่นี่ นี่ครับผมคือการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนิดนึงนะครับการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมอันนี้คือผ่านแล้วนะครับผมก็กด continue ไปนะ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าอะไรเนี่ยมันจะมีอะไรสอนขึ้นมาเพิ่มเติมแล้วนะครับ โอเคกดเข้ามาดูซิ ชึบ อันนี้เป็นในส่วนของความสำเร็จต่างๆนะครับผมก็มากดรับของรางวัลได้นะฮะตัวเกมมันก็จะมีการสอนอยู่แหละนะครับผมอ่ะกดรับไป ปึ๊บ เรียบร้อย จัดไปครับ นี่ เข้ามาตอนช่วงแรกๆก็จะสอนเยอะหน่อยนะครับผม อ่ะโอเคเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะฮะนะตอนนี้ก็เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่นะครับด่านนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูอีกทีนึงนะครับว่ามันแบบ คือใครที่ชอบแนวต่อสู้แนวเตะต่อยอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์นะ เวลาเข้าไปเล่นเข้าไปต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีใช้ energy ด้วยนะครับแต่ว่าใช้เพียงทีละหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผม มาจัดไป เอาใหม่ นี่ มันจะเป็นการลูดนะครับลูดขึ้นลูดลงลูดซ้ายขวาอะไรเงี้ยถ้าลูดมาซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการหลบนะครับเห็นไหมเป็นการหลบอย่างเงี้ยครับหลบหลบปุ๊บปุ๊บมันจะไม่โดน ปึ๊บแต่ถ้าลูดไปทางด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นการต่อยแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นการงัดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยงัดแบบนี้ครับผม จัดไป โดนไหมนี่โดนโดนมาพี่โดนอีกรอบนึง ถีบไปดินี่อ้าวมาท่าไม้ตายปูมปูมจัดไปนี่โดนศอกเรียบร้อยไปเนี่ยฮะ หน้าหงายไปดิ นี่ฮะประมาณนี้ประมาณนี้ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันแบบออนไลน์เล่นด้วยกันได้หรือเปล่านะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะเพราะว่า อย่างที่เห็นนะว่าระบบมันยังไม่เปิดนะครับเนี่ย VS ไอ้ตรงเนี้ยนะครับไม่ชัวร์ว่ามันสามารถที่จะแบบ ไปแบบว่าเล่นออนไลน์กับ player คนอื่นๆได้หรือเปล่า นะครับก็ใครที่แบบว่าเล่นมาจนถึงเลเวล7แล้วนะครับก็สามารถบอกผมได้นะอันนี้ผมยังไม่รู้จริงๆนะครับไม่มีเวลาที่จะเล่นไปถึงแบบเลเวล7อะไรเงี้ยให้มาดูแบบว่าเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาหน้าเมนูหลักตรงนี้นะครับทีนี้ในส่วนของตัวละครเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมเราสามารถที่จะกดเข้ามาดูตรงที่ My Camp ตรงนี้ได้นะครับนี่ฮะเราจะมีตัวละครตามนี้นะครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี ในส่วนของค่าพิกัดน้ำหนักของเขาอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะครับ middleweight heavyweight นะครับ bantamweight นะครับ lightweight แล้วก็มี bantamweight ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับผมตามนี้นะฮะแล้วก็เลือกเอาว่าเราจะเข้าไปเล่นในส่วนไหนยังไงบ้างนะครับอันนี้บูท ยังไม่เปิดมั้งนะครับยังใช้ไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็พอกดเข้ามาตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการให้เราเข้ามาเคลียร์นะครับเนี่ยมันจะเป็นโหมดของตัวละครแต่ละตัวที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะครับอันนี้ตัวนี้เนี่ยผมเคลียร์มาที่ด่านที่4แล้วนะครับถ้าเป็นตัวอื่นก็เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้คือรุ่นเล็กสุดละมั้งนะครับอันนี้นะ นะครับเห็นไหม มันให้เคลียร์ทั้งหมด416ด่านนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์สักด่านนะครับจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบผู้หญิงบ้างแล้วกันนะครับมาลองดู กดไป go to clear ครับผม นี่ ตัวเกมก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ระบบอย่างที่บอกไปว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อกนะฮะ กดมาจัดนะฮะนี่ผู้หญิงบ้างครับอุ้ย ค่าพลังเราน้อยกว่าเขาอีกนะครับเนี่ย โอ้โหของเขานี่ 1,565 ของเรา 1,558 แต่เราไม่กลัวครับนี่น้องดำน้องดำจัดไปดิ มา มาครับมาครับ มาครับจัดไปไม่ท่า ไปไม่แน่ ทีบทีบทีบ ถีบไปดิครับ จัดไป ท่านี้ โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้นี่ <laughs> หัวเข่า เรียบร้อยนี่ โอเคเลย <laughs> เวลาท่าน็อกนี่แบบว่ามันแบบดูแบบยังไงไม่รู้เนาะ นะครับเรียบร้อยเนาะก็นี่แหละนะครับเป็นบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้ของมันนะครับผมเดี๋ยวกลับมาหน้าเมนูอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้ในส่วนของตัวละครที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับคือเราสามารถที่จะทำการกดเข้ามาอัปเกรดตัวละครได้นะครับอัพเลเวลประมาณนั้นนะครับในกดเข้ามาที่ My Camp อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งที่เราจะอัพนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนาะกดเข้ามานะครับผม นี่ฮะเราสามารถที่จะใส่พวกกรอบรูปกรอบอะไรพวกนี้ได้นะครับผมแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดจะอัพเลเวลก็กดเข้ามาตรง level up ตรงนี้นะมันจะมีให้เราอัพอยู่เห็นไหมฮะนี่อัพไปเลยเนี่ยฮะใช้เงินในการอัพนะครับตรงนี้ฟึบ นี่ ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นทันทีทันใดนะครับ ดูดิ power เพิ่มขึ้นกระจายเลยนะครับทีนี้ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก skill อะไรมันนะครับประมาณนี้นะมีท่าไม้ตรงไม้ตายของเขานะครับ skill ที่ผมใช้ให้ดูนั่นแหละนะครับ โอเคทีนี้ก็ลองดูตัวนี้บ้างดิ นี่กดเข้ามาครับผม กดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับตัวละครเนี่ย เนี่ยฮะมันจะมีให้เราดูนะครับนี่ ดูแบบว่ากรอบรูปอันอื่นๆได้นะครับเห็นไหม มันจะมีให้เราเปลี่ยนอยู่นะครับแล้วก็เนี่ยฮะเปลี่ยนเฟรมได้เนี่ยอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับแต่ว่าผมเปลี่ยนให้ตัวนั้นใส่ไปแล้วนะแล้วก็เนี่ยพวกนี้นะครับผมนี่ ประมาณนี้ครับเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ด้วยนะฮะ มันจะมีให้เราลองใส่อยู่นะครับ ตามนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้ครับด้านล่าง ไหนลองดูกรอบตรงนี้ดูเฟรมตรงนี้หน่อย ปึ๊บโอ้มีเยอะอยู่เนี่ย แต่ว่าคือมันอาจจะแบบโหลดช้านิดนึงนะครับผม นี่ นะประมาณนี้ครับก็ เล่นไปเรื่อยๆครับรอให้มันปลดล็อกตรงนี้นะฮะแล้วเราค่อยมาใส่เข้าไปนะครับประมาณนี้เลยนะ นี่โอ้ นี่ฮะพวกนี้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวกดออกก่อนนะฮะ ปึ๊บโอเค confirm คือมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ จัดการไอ้นี่รุ่นนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็ มาดูตรงนี้อีกทีนึงนะครับนี่ลืมดูนะครับร้านค้านะครับผมร้านค้าก็จะมีพวกแพ็คต่างๆขายนะครับเนี่ยมันจะมีแพ็คขายอยู่นะครับ ผมเสียดายตรงนี้ว่าเนี่ยเงินตรงนี้น่าจะเอามาซื้อของแพ็คอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าคือมันต้องใช้พวกนี้เนี่ยไอ้ที่เป็นเขียวๆหรือว่าไอ้เป็นฟ้าๆอะไรพวกนี้นะครับถึงจะสามารถที่จะซื้อได้นะเปิดแพ็คอะไรพวกนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีก็เปิดไม่ได้นะเนี่ยอีเวนต์อะไรพวกนี้นะครับผมเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราไปลองจัดการต่อสู้กันอีกสักรอบนึงดีกว่านะครับผมจะจัดการกับ ไอ้ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ตัวผู้ชาย นี่ตัวนี้ กดเข้ามาครับ go to clear เพราะว่าผมอัพเข้าไปเยอะแล้วนะฮะ ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นด่านๆของเขาอยู่นะครับ นี่ตัดไปเลยฮะใช้ไป1 energy ครับผมโอ้โหค่าพลังแบบสูงกว่ากันเยอะ มา รอบนี้อัพขึ้นมาเลเวล5แล้ว อุ้ย ก็ต่อยแรงอยู่นะต่อยแรงขึ้นนะผมว่า อย่าไปตูมเอาอีกมึนเหรอมึนน้องมึนน้องมึน ถีบยอดหน้าเอาดิ ตูม นี่ นี่แน่เรียบร้อยหงายหลังครับผม <laughs> เพลินดีนะฮะเล่นเกมนี้ เรียบร้อยนะครับเอาล่ะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันเนาะทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมนะครับยิ่งเล่นก็จะยิ่งเพลินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เรากดดูดิอันนี้เคลมรับของรางวัลนั่นเองนะครับผมนี่กดไปรับได้เลยครับเห็นไหม มันจะมีเป็นด่านๆไปนะครับเมื่อเราผ่านเนาะเนี่ยให้เราเคลมรับของรางวัลได้นะครับจะเป็นประมาณนี้ ยังไงก็ คลิปนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้นะจะได้เห็นการแจ้งเตือนของคลิปนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยจะได้รู้นะครับว่าผม มาแนะนำเกมใหม่ๆแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้นี่กดเข้ามาดูนะอันนี้ก็จะเป็นค่าความสำเร็จนะครับที่เราได้ของมาใหม่เนี่ยก็มากดรับตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็สำหรับเกมนี้ผมจะฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครมีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปได้เลยเนาะ ถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับไปแล้วสวัสดีจ้า